พ่อกับแม่ฟ้าวกินข้าวสากลับมาเมื่อยๆกินอิ่มจะได้พักผ่อน เออตาดำมามามากินข้าวกินแล้วคืนนี้จะได้หลับสบายสบาย นี่พ่อกับแม่ก็หลับไปแล้วนี่นะเดี๋ยวกูขายเอาทองคำออกมาให้ท่านดีกว่าพวกท่านจะได้บ่ต้องลำบากอีกต่อไป โอ้ยคือมาเศร้าไว้เถอะเนาะต้องรีบลุกไปทำงานแล้วเดี๋ยวจะบ่มีข้าวกินเฮ้ยนั่นมันอีหยังวะเหลืองๆอยู่ข้างหมอนเนี่ยเฮ้ยนี่มันนี่มันทองนี่นะตาดำตาดำเอ้ยตื่นตื่นข้าได้ทองคำโว้ยข้าได้ทองคำ
อีหยังหรอเมียจ๋าทองทองแท่งแทงมาแต่ไสกัน
นี่เด้ทองคำพวกเฮาสิพากันรวยกันแล้วบ่ต้องทุกข์จนแบบนี้อีกต่อไปท่านเทวดาคงจะช่วยเฮาอีกแล้ว
โอ้ยเป็นบุญของพวกเฮาอีหลีเนาะตั้งแต่ได้ลูกเกิดมาเป็นกบชีวิตของพวกเฮาก็ดีขึ้นตลอดเลย
หลังจากนั้นชีวิตของสองตายายก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะในแต่ละมื้อที่ตื่นขึ้นมาจากการนอนสองตายายก็จะเจอทองคำวางไว้อยู่ข้างหมอนทุกวันแต่อยู่มามื้อหนึ่งยายก็เริ่มสงสัยว่าทองคำนี้คือทองคำที่เทวดาเอามาให้แท้หรือบ่พอฮอดตอนค่ำยายก็เข้านอนตามปกติแต่ก็ทำท่าหลับไปเพื่อจะแอบซ้อมเบิ่งว่าไผกันแน่ที่เอาทองคำมาวางไว้อยู่ข้างหมอนคู่มือ เอานั่นพ่อกับแม่ก็รับแล้วเดี๋ยวกูขายเอาทองคำออกมาให้อีแม่อีกดีกว่าพวกเขาจะได้สบายสบายขึ้นตืมและก็จะแปลงร่างเป็นคนแล้วเอาทองไปวางไว้ข้างหมอนให้แม่ เอาจับได้แล้ว อ้าแม่ยังบ่หลับอีกบ่นี่ โอ้ยกูสงสัยมาโดนแล้วว่าไผกันนะที่เอาทองมาวางไว้อยู่ข้างหมอนทุกมือในที่สุดกูก็ฮู้ความจริงคนนั่นก็คือลูกของข้าเองตาดำตาดำเอ้ยตื่นตื่นเนี่ยมันนอนหรือว่ามันตายวะ
โอ้ยมีอีหยังละยายปลุกข้าซะดึกดึกดื่นดื่นเลย เอ้าแล้วไอ้หนุ่มนี่มันเป็นไผกัน
นี่ก็คือลูกกบของเฮานะเด้ตาดำ ลูกต้องขอโทษพ่อกับแม่หลายๆที่บ่สามารถบอกความจริงไปได้เพราะลูกย่านว่าพ่อกับแม่หับความจริงจากลูกบ่ได้ที่ลูกบ่สามารถกลายเป็นคนเพื่อดูแลพ่อแม่ตลอดไปเพราะนี่มันคือกรรมของลูกเองจึงต้องกลายเป็นแบบนี้ โอ้ยลูกเอ๋ยพ่อกับแม่บ่โทษลูกดอกที่ผ่านมาลูกก็ได้ดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีแล้วตอนนี้พ่อกับแม่ก็บ่ได้ไปทำงานลูกก็ช่วยการบ้านการเรือนและก็เอาเงินเอาทองมาให้พ่อกับแม่จนว่าอยู่ดีกินดีปานนี้
แม่นแล้วลูก ห่วงกรรมอันใดที่เจ้าแบกอยู่ ถ้าพ่อแม่ซอยได้ พ่อกับแม่ก็จะแบกมันแทนเจ้าเอง
คงจะบ่ได้ดอกพ่อกับแม่เอ้ยเพราะคนที่จะแก้กรรมนั่นให้ข่อยได้ก็คือผู้หญิงอีกคนที่ฮักข่อยจริงนางจะต้องจุมพิตฮักให้ข่อยข่อยถึงจะกลับกลายเป็นคนได้ตลอดไป ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็คงต้องออกไปตามหาสาวคนนั้นแล้วล่ะลูกเอ้ย ข่อยคือสิเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ดอกพ่อกับแม่เอ้ยเพราะว่าเจ้าสองคนนับมื้อก็นับแก่ลงไผกันล่ะสิดูแลพวกเจ้า
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกลูกเอ๋ยสิ่งที่เจ้าให้พ่อกับแม่มาโดยเฉพาะทองคำนั้นพ่อกับแม่ก็เอาไปขายมาประทังชีวิตได้แต่ชีวิตของลูกมันต้องเจอสิ่งที่ดีกว่านี้พ่อกับแม่อยากจะให้เจ้าออกไปตามหาหญิงคนนั้นซะเมื่อเจ้าเจอฮักแท้แล้วเจ้าก็จะกลายเป็นคนแล้วมื้อนั้นเจ้าค่อยกลับมาหาพ่อกับแม่ก็ได้
เอาแบบนั้นเลยบ่อีพ่ออีแม่เอ้ยเอาแบบนั้นแหละลูกชายมื้ออื่นเจ้าจงออกไปตามหาหญิงสาวคนนั้นซะได้เลยพ่อกับแม่เอ้ยมื้อใดข่อยกลายเป็นคนแล้วข่อยจะกลับมาหับพ่อแม่ไปอยู่นำและแล้วในวันถัดมาลูกชายกบก็ได้บอกลาพ่อแม่ออกเดินทางตามหาฮักแท้เขาดันด้นเดินทางไปทุกหนทุกแห่งจนกระทั่งมาเจอเมืองเมืองหนึ่งเขาก็เลยลักลอบเข้าไปในเมืองนั้นผ่านทางแม่น้ำโอ้เมืองนี้สิมีผู้หญิงที่กูตามหาอยู่บ่แต่เฮ้ยนั่นมันไผวะช่างสวยสดงดงามยิ่งนัก โยนมาเลยอึงโยนบอลทองคำนั้นมาทางนี้เลย หับให้ดีๆเด้อองค์หญิงหม่อมสันจะโยนไปแล้วโยนไปสุดแหงเกิดเลยนะองค์หญิง ข้ารับเองข้ารับเองอ้าวมันสูงเกินไปละข้าคงรับไม่ได้ นางอึงจะโยนสูงไปข้ารับไม่ได้เลยลูกบอลทองคำมันตกน้ำไปแล้วอ้าวก็องค์หญิงบอกให้โยนมาโยนมาเนาะถ้าอย่างนั้นหม่อมสันจะไปตามทหารมางมให้ก่อนนะองค์หญิงรออยู่บอนนี่สักครู่ก่อน จ้าเอ๋องค์หญิงท่านอยากจะให้ข่อยซอยเอาลูกบอลนั่นขึ้นมาจากน้ำให้อยู่บ่ข่อยสามารถเอามันขึ้นมาให้ท่านได้นะ วายกบพูดได้ ว่าแต่เจ้าสามารถเอาลูกบอลทองคำของข้าขึ้นมาได้จริงๆหรอ แม่นแล้วองค์หญิง ถ้าองค์หญิงจะให้ข่อยเอาขึ้นมาให้แล้วก็ข่อยก็สามารถเอาขึ้นมาให้ท่านได้ แต่ข่อยมีข้อแม้ข้อหนึ่งนะ ข้อแม้อะไรของเจ้าล่ะ ถ้าเจ้าเอาขึ้นมาได้ข้าก็ให้หมดนะล่ะ ถ้าข่อยเอาลูกบอลขึ้นมาให้องค์หญิงแล้ว องค์หญิงจะต้องจุมพิษข่อยครั้งหนึ่ง หา ให้ข้าจุมพิษกบเนี่ยนะ อืม แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าเจ้าเอาขึ้นมาได้ข้าจุมพิษเจ้าครั้งหนึ่งก็ได้ สัญญาแล้วนะองค์หญิง ข้าจะลงไปงมให้ท่านแล้ว เฮ้ย กบตัวนั้นจะเอาบอลทองคำขึ้นมาให้ข้าได้จริงๆไหมนะ ข้าขึ้นมาแล้วองค์หญิง และก็ข้าได้บอลทองคำขึ้นมาด้วย อ้าวนั่นเจ้าได้บอลทองคำขึ้นมาจริงๆด้วยนี่ข้าต้องขอบใจเจ้ามากๆเลย แต่จุมพิษนั้นข้าขอติดไว้ก่อนนะข้าไปละ เฮ้ย เดี๋ยวสิองค์หญิง กลับมาจุมพิษข้าก่อน องค์หญิง แม่องค์หญิงนี่ลอยเล่ห์มารยายิ่งนัก แบบนี้ล่ะคือเมียในอนาคตของข้า
นี่ลูกสาวบอลทองคำที่พ่อให้เจ้าไปเล่นตอนนี้มันยังอยู่หรือเปล่าเมื่อวานพ่อได้ยินว่ามันตกน้ำไปนี่นา
เออใช่แล้วเพคะ เมื่อวานมันตกน้ำไป แต่ว่าหม่อมฉันก็ได้มันกลับคืนมาแล้ว
อ้าวมันตกน้ำไปแล้วเจ้าได้มันกลับมายังไงล่ะลูกหญิงเอ้ย
เออคือว่า ก็เพราะข่อยเป็นคนลงไปงมให้ไงล่ะท่านพญาเมือง
เฮ้ยกบพูดได้เนี่ยมันมาจากไหนวะ
เฮ้ยนี่เจ้าเข้ามาได้ยังไงวะเจ้ากบ ก็กระโดดเข้ามานะสิองค์หญิง
เดี๋ยวก่อนนะเจ้ากบเจ้ากระโดดเข้ามาหรือเดินเข้ามาก็ช่างแต่ที่สำคัญคือเจ้าเข้ามาที่นี่มีธุระอะไรถ้าเจ้าเดินเข้ามาเล่นเฉยๆข้าจะสั่งทหารให้นำเจ้าไปปนแน่ไอ้กบ
ข่อยมาทวงคำสัญญาของข่อยระหว่างข่อยกับองค์หญิงนั่นละท่านพญาเมืองเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานข่อยสัญญากับองค์หญิงว่าหลังจากที่ข่อยลงไปงมลูกบอลทองคำให้แล้วองค์หญิงจะจุมพิษข่อยหนึ่งครั้ง
ฮะจริงเหรอลูกหญิงเจ้าเป็นองค์หญิงนะเจ้าจะพูดปดไม่ได้บอกความจริงกับพ่อมาเดี๋ยวนี้ว่าเจ้าพูดแบบนั้นจริงไหม
เออจริงอย่างที่เจ้ากบนั้นพูดนั่นละเสด็จพ่อก็ตามนั่นละท่านพญาเมืองข่อยมานี้ก็บ่ได้ต้องการหยังหลายข่อยมาทวงคำสัญญาของข่อยเฉยๆก็แค่องค์หญิงจุมผิดข่อยข้างหนึ่งนั่นก็พอแล้ว
โอ้ยลูกหญิงเอ้ยเจ้าไปสัญญาอะไรบ้าบอแบบนั้นเนาะเอาละในฐานะที่ข้าเป็นพญาเมืองข้าจะตัดสินให้ก็แล้วกันลูกหญิงเจ้าจงจุมพิษกบตัวนั้นซะให้เรื่องมันจบๆไป
นี่ข้าต้องจุมพิตกับกบจริงๆเหรอเนี่ย งั้นก็ได้ สัญญาก็ต้องเป็นสัญญา ข้าจะจุมพิตเจ้าก็ได้ มานี่องค์หญิง มาให้ข้าจุมพิตซะดีๆ โอ้ยแสงอะไรแสบตาจัง เฮ้ย นี่ท่านเป็นใครกันเนี่ย โถองค์หญิง ท่านคือรักแท้ของข้าจริงๆด้วย เพราะจุมพิตของท่านจึงทำให้ข้ากลับกลายมาเป็นคน อย่าบอกนะว่าท่านคือ คือองค์สายกบ แม่นแล้วองค์หญิง ท่านพญาเมือง ข้อยต้องขอโทษท่านด้วยที่ข้อยเข้ามาโดยบ่ได้รับอนุญาต แต่ท่านคงจะเห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ข้อยมาที่นี่เพื่อตามหาคนฮักแท้ของข้อย และจุมพิตจากผู้หญิงที่เป็นคู่ครองของข้าเท่านั้นที่จะเฮ็ดให้ข้ากลายเป็นคน และข้อยขอลูกสาวท่านมาเป็นเมียของข้อยได้บ่ท่านพญาเมือง
ข้าได้รู้และได้เห็นเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ข้าไม่ติดใจอะไร ขอแค่ให้เจ้านำพ่อแม่มาสู่ขอให้ถูกต้องตามประเพณี แค่นั้นก็พอ
ได้เลยท่านเสด็จพ่อตา หลังจากนั้นเจ้าสายกบก็ได้กลับไปนำพ่อแม่มาอยู่ด้วย แล้วก็ให้พ่อแม่ไปสู่ขอองค์หญิงให้เพื่อมาเป็นเมียของตน หลังจากนั้นทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา